อัปเดตฝรั่งเศสล็อคดาวน์แล้วเรายังเดินทางเข้าฝรั่งเศสได้อยู่อีกหรือไม่ ครับก็ต้องบอกว่ายังได้อยู่นะคืออันนี้คือเว็บไซต์ของสนามบินปารีสนะที่ฝรั่งเศสซึ่งแนะนำเลยคนที่กังวลนะดูง่ายๆเลยว่าถ้าเราได้จองตั๋วเครื่องบินไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ได้วีซ่าแล้วก็รอเดินทางใช่ไหม สายการบินน่ะเขาส่งอีเมลมายกเลิกหรือเลื่อนเที่ยวบินหรือเปล่า ถ้ายังก็แสดงว่าก็ยังเข้าได้อยู่ไงถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเขาบินเข้าไม่ได้เนี่ยก็ต้องแจ้งใช่ไหมก็ต้องเลื่อนใช่ไหมสายการบินทำเป็นเงียบไม่ได้หรอกแล้วก็อย่างที่สองคือเว็บไซต์ของสนามบินอันนี้คือเว็บสนามบินนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับ อัปเดตตอนวันที่สามสิบตุลาก็เมื่อวานนี้เองซึ่งถือว่ามันควรจะน่าเชื่อถือที่สุดแล้วแหละเพราะว่าสนามบินเองเลยอ่ะเป็นคนที่ควบคุมการเข้าออกของผู้โดยสารเองเลยอ่ะไม่อัปเดตได้ยังไงล่ะจริงไหมฉะนั้นเราควรจะเช็คกับสนามบินแล้วก็น่าเชื่อถือที่สุดแล้วว่าถ้ากังวลตอนที่ไปเราไปโหลดกระเป๋าที่สุวรรณภูมิเนี่ยแล้วกลัวว่าพนักงานเขาจะไม่ให้เช็คอินหรืออะไรเงี้ยเราก็คอยเฝ้าหน้าเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยว่านี่ไงปลายทางเขาบอกว่ายังได้อยู่อ่ะใช่ไหมแต่แน่นอนรายละเอียดของหน้าเนี่ยมันค่อนข้างเยอะมากคือมันเป็นหน้าแบบข้อมูลสำหรับผู้โดยสารจากทั่วโลกที่จะเดินทางเข้าหรือออกจากปารีสใช่ไหมซึ่งให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างตรงหัวข้อนี้นะครับ International Travel to and from France ก็คือการเดินทางจากนานาชาติเข้าสู่ฝรั่งเศสหรือเดินทางออกจากฝรั่งเศสอันนี้ก็คงจะรวมถึงคนจะกลับด้วยนะแต่ว่าวงเล็บถ้ากลับอ่ะกลับออกได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาก็คือตรงนี้อยู่เกือบเกือบกลางหน้าก่อนถึงกลางหน้า ตรงนี้ก็จะบอกเลยว่ามาที่ประเด็นเลยนี่ไง เอาตัวหนานี้ก่อนนะย่อหน้านี้นะผู้โดยสารเดินทางเข้าจากรายชื่อประเทศข้างบนนี้ ไม่มีกฎข้อห้ามอีกต่อไป และสามารถเข้าสู่อาณาเขตของฝรั่งเศสด้วยกฎระเบียบตามปกติ ให้เตรียมเอกสารตามปกติตอนที่เราได้วีซ่าแล้วเนี่ยช่วงนี้เขาก็มีใบอะไรมาให้เราเซ็นยอมรับใช่ไหมก็คือใบนั้นนั่นแหละ อ่าแล้วก็บอกว่าประเทศจากข้างบนนี้นะนี่ไงเนี่ยก็คือเนี่ยรายชื่อของประเทศเหล่านี้ปลึบปลึบปลึบมีไทยแลนด์อยู่ด้วย ก็ตรงนี้เขาบอกเองนี่เนี่ยผู้โดยสารจากประเทศข้างบนนี้ก็คือ no longer subject to travel restriction travel restriction ก็คือกฎห้ามการเดินทางใช่ไหม no longer subject ก็คือไม่ไง ไม่มีกฎข้อห้ามการเดินทาง ฉะนั้นไทยแลนด์ยังได้อยู่ครับไม่มีปัญหาก็ตรงนี้จะอัปเดตทุกสองสัปดาห์ถ้ามีคำนี้อัปเดตทุกสองสัปดาห์ก็หมายความว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่ควรจะเปลี่ยนใช่ไหมวันนี้คือสามสิบเอ็ดตุลากว่าจะอัปเดตอีกทีหนึ่งก็นู่นน่ะกลางเดือนพฤศจิกาฉะนั้นใครเดินทางหลังจากกลางเดือนพฤศจิกาคือหลังจากสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยก็ค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่ายังไงต่อใช่ไหมคือคือเขาไม่ได้เปลี่ยนรายวันหรอกก็เขาบอกเองอ่ะมันจะอัปเดตทุกๆสองสัปดาห์แล้วก็ขึ้นอยู่กับคำแนะนำของ อี ยู อีกด้วยไม่ได้ว่าทำตามใจตัวเองก็คือ อี ยู เขาบอกแล้วว่าประเทศพวกนี้คือประเทศที่ปลอดภัยฉะนั้นแล้วต่อให้ฝรั่งเศสเขาจะยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็ยังต้องทำตามกฎของ อี ยู อยู่ก็เป็นสมาชิกของ อี ยู นี่ อ่าแล้วก็อีกนิดนึงในหัวข้อเดียวกันนะนอกจากไทยแลนด์แล้วเนี่ยตรงนี้เขาบอกเองว่าแม้แต่ประเทศในยุโรปด้วยกันเองนะเนี่ย European Area ใช่ไหมสมาชิกของ อี ยู ทั้งหลายเนี่ยนะรวมทั้งประเทศพวกนี้ด้วยเนี่ยนะมี United Kingdom มีต่างหากซึ่งกำลังพุ่งไม่แพ้กันเลยใช่ไหมแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนอร์เวย์ด้วยแล้วก็ประเทศอื่นใน อี ยู อ่ะก็คือยังคงเดินทางเข้าฝรั่งเศสได้ คือเพื่อนๆต้องลองคิดตามหลักความเป็นจริงว่าอ่าประเทศในยุโรปด้วยกันเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อพุ่งทั้งนั้นในช่วงเวลานี้เขายังให้เข้าได้แล้วทำไมประเทศไทยแลนด์ซึ่งเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการเสียชีวิตมานานแล้วเนี่ยคือเสี่ยงต่ำไม่รู้จะต่ำยังไงแล้วเนี่ยทำไมเขาจึงจะต้องห้ามด้วยล่ะใช่ไหมถ้าเราคิดตามหลักนี้นะเออประเทศใน อี ยู เสี่ยงกว่าตั้งเยอะยังเข้าได้แล้วทำไมไทยแลนด์จะไม่ให้เข้าอ่ะอ่านี่ก็คือจุดสังเกตอีกอย่างนึงแล้วก็จุดสังเกตสุดท้ายก็คือว่า ตรงเนี้ยเขาไม่มีทางคือยากมากๆเลยแล้วกันเขาไม่ได้บอกว่าไม่มีทางเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ การล็อกดาวน์แบบเหมือนตอนเมษาเรียกว่า full lockdown เนี่ยคือปิดมันทุกอย่างประเทศในยุโรปด้วยกันเองก็เข้าไม่ได้ปิดกั้นประเทศนอกยุโรปทุกประเทศเลยคือคืออันเนี้ยไม่ได้ให้เข้าหมดแต่เข้าเนี่ยประเทศพวกเนี้ยประมาณสิบกว่าประเทศเนี่ยที่ให้นอกนั้นก็ห้ามนะห้ามนะฉะนั้นเราโชคดีมากก็คืออันนั้นน่ะปิดทุกอย่างเนี่ยเสียหายหนักมากแล้วก็เขาเนี่ยบาดแผลของเก่าเนี่ยที่สาหัสเนี่ยยังเพิ่งฟื้นฟูไม่เท่าไหร่เลยถ้าเขาทำแบบเดิมอีกนะคืออาจจะล่มจมก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะทำแค่บางอย่างแล้วก็ออฟเชื่อว่าเขาเนี่ยถ้าผ่านไปสักก็เขาบอกเองเนี่ยอัปเดตทุกสองสัปดาห์ถ้าผ่านไปสองสัปดาห์แล้วสถานการณ์มันดีขึ้นอย่างมากคือเขาทำเพื่อที่จะกักตัวคนพร้อมกันทั้งประเทศไงก็เหมือนที่เราเวลากลับบ้านประเทศไทยก็ต้องกักใช่ไหมอันนี้คือกักคนไม่ให้ออกจากบ้านพร้อมกันทั้งประเทศไวรัสมันจะได้ไม่แพร่ไง ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผ่านไปสักสองสัปดาห์แล้วเขามันดีขึ้นอย่างมากเนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าอาจจะยกเลิกไอ้คำสั่งล็อกดาวน์พวกนี้ก็ได้ใครจะไปรู้ อ่าแล้วก็เสริมนิดนึงคือในหน้าเดียวกันเนี่ยตรงด้านบนๆจะมีให้ดาวน์โหลด Travel Certificate เนี่ยนะก็ต้องลองโหลดไปดูว่าอ่ะถ้ากรอกได้ก็กรอกไปก็คือเตรียมเตรียมไปให้มันพร้อมแหละใช่ไหมแล้วก็มีอีกว่าสายการบินบางสายการบินก็เปลี่ยน terminal ฉะนั้นเราก็ควรจะรู้ไว้ล่วงหน้าว่าสายการบินของเรานี่จะเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็บาง terminal ก็อาจจะมีการปิดชั่วคราวหรืออะไรเงี้ยก็คือต้องลองมาเช็คในนี้ดูนะครับเราคงไม่ได้พูดในนี้นะเพราะว่า มันจะเยอะมากเลยหน้านี้ทั้งหน้าเนี่ยยาวมากฉะนั้นถ้าใครที่ดูไม่เป็นก็ เอาเฉพาะหัวข้อนี้อย่างเดียว อยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวกัน เอาเฉพาะหัวข้อนี้อย่างเดียว International Travel to and from France เนี่ยที่มันมีรายชื่อประเทศไทยเนี่ยหรือลองใช้คำสั่งค้นหาพิมพ์ Thailand ไปอ่ะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ ครับก็สุดท้ายคือไม่ว่าที่ไหนเขาจะพูดยังไงเนี่ยนะที่น่าเชื่อถือที่สุดเนี่ยคือก็คือเว็บไซต์ของทางการแต่ไม่ได้ฟันธงนะว่าวันนี้ไม่ห้ามแล้ววันถัดไปจะไม่ห้ามหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่าเราก็มีถามจากสถานทูตเอาไว้ อ่าอันนี้ก็คืออีเมลที่ออฟถามไปนะครับเมื่อวานเขาก็บอกว่ายังคงรอคำสั่งของรัฐบาลอยู่นะซึ่งกว่าเขาจะแจ้งเขาก็คงจะแจ้งทางหน้า Facebook สถานทูตใช่ไหมก็กว่าจะแจ้งคงจะถ้าไม่ใช่จันทร์ก็อังคารอะไรอย่างนี้นะ ก็คือเดี๋ยวถ้าสมมุติว่ามีอะไรคืบหน้าก็มาอีกรอบนึงอ่าว่ายังไงจะให้เข้าหรือไม่ให้เข้าหรือยังไงแต่ว่าจากการที่ออฟวิเคราะห์อย่างที่ออฟบอกนะคือคือไม่จำเป็นต้องเชื่อออฟหมดนะนะก็คือที่ประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ปลอดภัยอยู่แล้วฉะนั้นไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ให้ใช่ไหมอ่าแต่ก็ไม่ได้ฟันธงฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่าสถานทูตเขาได้รับแจ้งมันยังไงแล้วก็จะประกาศที่หน้าเว็บก็คืออาจจะดูจาก Facebook ของสถานทูตฝรั่งเศสหรือว่าดูจากหน้าเว็บของสถานทูตอีกทีนึงแต่สำหรับข้อมูลวันนี้ที่เราพูดกันก็คือสำหรับคนที่กำลังจะไปคือได้วีซ่ามาแล้วก็คือประเทศพวกนี้รวมทั้งไทยแลนด์จากย่อหน้านี้คือเข้าได้แน่นอนส่วนคนที่รอขอวีซ่าก็รอฟังจากสถานทูตอีกทีนึงว่าตกลงเขาจะยังไงนะครับ โอเคถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีความคืบหน้ายังไงนะก็โพสต์กันได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ